สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ไปในการพระราชทานเพลิงศพ หม่อมหลวงเสรีปราโมช ณ เมรุวัดเทพศิรินทราวาส ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ขณะอายุได้ หกสิบเอ็ด ปี หม่อมหลวงเสรีปราโมชเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นบุตรคนโตของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชและท่านผู้หญิงอุศนาปราโมชหลังจากที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ได้ไปศึกษาต่อทางด้านเศรษฐศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษ จนสำเร็จการศึกษา จึงกลับมาทำงานที่บริษัทเชลแห่งประเทศไทย จากนั้นได้ลาออกไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายบัญชาการ ธนาคารกรุงเทพพาณิชยการ นอกจากนี้ยังได้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญทางการเมือง โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้รับเลือกตั้งให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ด้วย หม่อมหลวงเสรีปราโมชได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ทั้งในด้านการเมืองและสังคม จนได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตติจุลจอมเกล้า
วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาที สมเด็จพระเท